ได้ยินไหมครับ พร้อมนะครับ เชิญเลยครับ มี ผมผมไม่เคยด่าสื่อเลยนะครับ ผมคิดว่าสื่อเป็นครอบครัว ผมไม่เคยด่าเลย นะฮะ คือ ต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ย ก็ไปตรวจราชการเนี่ยก็ส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ท่านนายกไป เพราะว่าบางครั้งมันก็มีปัญหาของประชาชนเนี่ยเราก็ไปแก้ไขนะครับ ซึ่ง การที่มีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับ มาเห็นต่างนะครับ ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยมันมันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ เพราะว่า บางครั้งเราต้องยอมรับอย่างว่าคนสี่ห้าพันคนแล้วก็มีสามสี่คนไป เห็นต่างเนี่ยบางทีเจ้าที่ตำรวจก็ต้องเข้าใจนะว่ามันอาจจะมีการกระทบกระทั่งระหว่างประชาชนได้ ตรงนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ แต่ว่า ส่วน การปฏิบัติต่างๆเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ต้องก็ต้องปฏิบัติตามหลักสากลนะครับ ซึ่งคือคือนายกรัฐมนตรีท่านท่านท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้ทราบเรื่องมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ ผมเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ยการลงพื้นที่ก็คงมีแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งซึ่งทาง ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็ต้องว่าไปตามตามกฎหมายนะครับ แต่ว่า คือทุกคนเป็นคนไทย ผมคิดว่าต้อง ทำอะไรก็ต้อง อารมณ์มารวยกัน แล้วก็พูดจาทำความเข้าใจกันดีกว่านะครับ
ตรงนี้ต้องกำชับตำรวจไหมคะว่าภาพที่เกิดขึ้นมันมองว่าอ่ะคนที่เห็นต่างก็จะถูกกระทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือผมถึงบอกว่าเราก็ต้องฟังคำชี้แจงของเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับว่า สิ่งที่ท่านปฏิบัติเนี่ยก็เป็นไปตามหลักสากลหรือไม่อย่างไรนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ต้องดูนะครับ แล้วก็ ผมถึงถึงมีมุมมองอีกมุมว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเองอาจจะมองว่าถ้าปล่อยให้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 บางส่วนเนี่ย มีการดำเนินการแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีกส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่พอใจกันแล้วเกิดการกระทบกระทั่งกันเหมือนเหมือนในอดีตนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับผู้บัญชาการ ประจำ ทำเนียบนะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเคสแบบนี้หลายเคสมากที่ กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยกันเองเนี่ยมีการกระทบกระทั่งกัน แล้วก็เกิดปัญหาวุ่นวายขึ้น ตรงนี้ผมคิดว่าก็ต้องทำความเข้าใจกันนะครับครับก็ก็ก็เห็นใจทุกฝ่ายนะครับครับ
ทำให้ภาพลักษณ์ของท่านนายก เสียไปด้วยไหมคะ
คือผมว่ามันคนละส่วนนะครับคือ มันจะทำให้ภาพลักษณ์ท่านนายกเสียไหมผมคิดว่าคงคงละเรื่องคนละเรื่องกันแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เสียภาพลักษณ์ท่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คือท่านนายกเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทุกวันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะจะฝากไว้นิดหนึ่งก็คือว่าการแสดงออกนี่มันทำได้นะครับภายใต้กฎหมายแต่ว่าการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงด่าทอท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำประเทศเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้อง ก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าผมถึงบอกไงว่าคนชอบท่านนายกก็มีมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้มองไปถึงเรื่องการเมืองที่การลงพื้นที่ไม่ว่าพรรคไหนลงพื้นที่เนี่ยนะครับเราเห็นต่างเนี่ยก็ต้องให้เกียรติทุกพรรคนะครับผมคิดว่าการที่พรรคการเมืองทุกพรรคลงพื้นที่ ไปหาเสียงหรือไปตรวจราชการเนี่ย ก็ คนที่เห็นต่างก็ต้องก็ต้องเข้าใจแล้วก็ไม่ควรที่จะไปปฏิบัติแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองหรือหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับผมคิดว่าการแสดงออกนี่มันทำได้แต่ว่าไม่ คือเราคิดว่าเราแข่งกันที่นโยบายประชาชนถ้าถ้าดูนโยบายหรือหรือไม่ไม่ชอบหรือ เห็นว่าเป็นนโยบายที่ไม่ดี ท่านก็ไปตัดสินในในการเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ
กังกังวลเรื่องยุบพรรคมาหลังกกตออกมาเตือน นโยบาย
ก็ ก็ต้องรับฟังนะฮะเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานกำหนดยุทธศาสตร์พรรคก็ ก็ได้กำชับ บรรดาแกนนำทุกคนนะครับว่าให้ปฏิบัติตามระเบียบกกตอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็เราก็ต้องรับฟังนะครับตรงนี้ ขอบคุณครับ มีเวลา ทำลายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ นโยบายต่างๆของรวมไทยสร้างชาติก็ทยอยออกแล้วนะครับชุดแรกก็ก็ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ แคมเปญต่างๆก็ วันนี้สิ่งผมเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยแคมเปญที่ที่พรรคออกไปเนี่ยผมผมเห็นว่าได้รับการสนใจจากพี่น้องประชาชนมากนะครับเรื่องของ ที่เป็นไอติมนะครับซึ่งตรงนี้ก็อธิบายได้ไม่ยากนะครับเพราะว่า คือมันเหมือนสวัสดิการที่ผ่านมาของรัฐบาลเนี่ย ทุกอย่างมันถึงมือพี่น้องประชาชนไม่ได้ตกระหว่างทางนะครับมันแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำแล้ว นะครับทำอยู่แล้วทำต่อเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ให้นโยบายในเรื่องของความโปร่งใสนะครับแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่รัฐบาลก็ใช้ในเรื่องของแพลตฟอร์มดิจิตอลต่างๆนะครับเพื่ออ่าไม่ว่าจะเป็นเงินคนละครึ่งเงินเราเที่ยวด้วยกันวัฒนต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นการบริหารงานที่ถึงมือประชาชนไม่ได้ตกหล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก็เป็นนโยบายหลักในการที่จะบริหารประเทศนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้รับการเลือกตั้งเข้ามาอีกรอบเนี่ยก็จะใช้นโยบายนี้เป็นหลักนะครับและก็นโยบายต่างๆก็จะทยอยออกมานะครับเรื่อยๆนะครับ
คือการตั้งข้อสังเกตว่ามีการซื้อสีแดงภายในสี่ปีค่ะ คุณสุมองว่ามัน
ผมผมไม่ฮะผมผมก็ไม่ได้ ผมคิดว่าทีมทีมแคมเปญคงคงไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับเราต้องการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ย โปร่งใสนะครับและก็งบประมาณต่างๆเนี่ยลงถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโดยผ่านกลไกก็คือใช้ระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยในการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย นโยบายของรวมไทยสร้างชาติก็จะเน้นหลักสิ่งเหล่านี้เป็นหลักและก็ทุกอย่างจะต้องถึงมือประชาชนไม่เกิดการในอดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับรัฐบาลหลายรัฐบาลก็มีการทุจริตคอร์รัปชันจนบ้านเมืองเสียหายนะครับและก็งบประมาณก็กว่าจะถึงมือประชาชนเนี่ยมันก็เหลือส่วนน้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็ใช้นโยบายใหม่ที่ผ่านมานะครับและก็รวมไทยสร้างชาติก็จะทำต่อนะครับ
ใช่